สวัสดีค่ะเพื่อนชาวโซเชียลทำแล้วก็เฟซบุ๊กของทํานะคะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ของทำไหมนะคะวันนี้ก็มาในชุดทํางานเนาะแล้วก็ว่างๆก็เลยแบบว่าขอมาในโซเชียลทำหน่อยเนาะก็ทำมาก็ได้แบบ,แบ,บเล่นเฟซบุ๊กลงลงลงรูปอะไรหรือแบบคลิปเคิบของทำไปสปะแล้วมีคอมเมนต์หนึ่งที่มันสะดุดทําตรงที่ว่าเขาถามว่าเป็นกะเทยอ่ะมันได้เงินเดือนหรือเปล่าทำคำตอบตรงนี้นะ ที่มีเงินเดือนเป็นมาจากความสามารถเป็นมาจากความคิดเป็นมาจากทุกอย่างไม่จาเป็นจะต้องเป็นกระเทยแล้วแล้วแบบมีเงินเดือนหรืออะไรเนี่ยคือน้องเขาได้ถามกันเข้ามาแบบว่าเหมือนน้องเขาเป็นความคิดที่แบบเด็กมากที่ถามํามมาว่าเป็นกะเทยมีเงินเดือนหรือเปล่าถ้าเป็นผมจะเป็นบ้างกระเทยอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นเงินเดือนหรอกมันเป็นเพศที่เกิดมาเป็นเพศแบบนี้มันไม่ใช่เพศที่เราจะเลือกได้ว่าเราจะเกิดมาเป็นอะไรคือถามเลยว่าถ้าสักวันหนึ่งอ่ะเพศไม่มีคําว่ากระเทยไม่มีคําว่า ทอมดี้หรือเนี่ยไม่มีเพศที่สามอะ่ะมันก็จะมีแค่ผู้หญิงกับผู้ชายแต่เนี่ยมันเป็นเพศที่พวกทําได้เกิดขึ้นมาเป็นแบบนี้ต้องเข้าใจตรงนี้นะคะว่าเป็นกระเลยไม่ได้มีเงินเดือนแต่ใช้ความสามารถล้วนๆในการหารเงินค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูขีดแทมค้ขอบคุณค่ะบลิศ่า